ครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาเจอกันในข้อที่4เนาะนะครับอย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะครับ โอเคครับทุกท่านพอไปเช็คพิจารณาอย่างนี้แล้วเขาให้หาโมเมนต์รอบจุด O โมเมนต์รอบจุด O ก็เหมือนเดิมเลยครับเหมือนเดิมยังไงฮะผมก็บอกว่าเอ๊ะมันจะทำยังไงดีเนี่ย ถึงจะง่ายก็เลยไม่มันง่ายออกมาอยู่แล้วฮะเพราะโจทย์เนี่ยกำหนดให้มุม30มาแล้ว เพราะฉะนั้นอันดับแรกผมก็พยายามแตกแรงก่อนครับแตกแรงขึ้นไปข้างบนก็คือ F sin 30 ครับ F คือแรงนะครับทุกท่านไม่ใช่เกตนะออกมานะครับในทิศทางแนวราบก็คือ F cos 30 ครับทุกท่านครับใกล้มุมใช้ cos ไกลมุมใช้ sin ยังจำได้ดียังจำได้ดี คิปติวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมพิจารณามาเป็น2แรงแล้ว ง่ายแล้วล่ะครับเพราะแรงเนี่ยเหมือนจะมีแนวโน้มที่เราสามารถหาโมเมนต์ออกมาได้ ก็เลยทำแบบเดิมแหละครับว่าไอทวนเข็มเนี่ยเป็นบวกนะโมเมนต์ทวนเข็มเป็นบวก M รอบจุด O นี่เป็นบวกมีค่าเท่ากับซิกมา F คูณอยู่กับ D ไปพิจารณาครับพิจารณาตัวแรกผมพิจารณาตัวที่แรง F sin 30 นะครับเนื่องจากแตกแรงออกมาแล้วก็อย่าลืมเด้อนะครับหักมันทิ้งนะไอแรงที่เราแตกออกมาแล้วเนี่ย เราบอกว่าไอ F sin 30 นั้น F sin 30 พยายามทำให้วัตถุหมุนในลักษณะทวนเข็มนาฬิกาดังนั้น F sin 30 เลยออกมากลายเป็นบวกครับ บวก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  บวกอะไรเอ่ยเราบอกว่าบวก100 sin 30 องศา F คือ1เอ้ย F คือ300นะครับ F คือ300คูณอยู่กับ sin 30 ระยะล่ะครับ ระยะจากไอแนวแกนเนี้ยไปถึงจุดหมุนมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ก็บอกว่ามันมีค่าเท่ากับอีนูนี่แหละ 0.4 ก่อนเริ่มดับแรก ก็ 0.4 ครับแต่ต้องไปบวก ครับไปบวกกับระยะแค่นี้ไปบวกกับระยะนี้ฮะ ไอระยะนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็บอกว่าเราสามารถแตกไอตัวแกนเนี่ยแกนที่ยาว 0.3 เมตรออกมาในลักษณะ2ด้านได้นั่นก็คือออกมาแตกออกมาในแนวดิ่งนั้นระยะนี้ก็คือ 0.3 ครับ ไซน์ 45 ถ้าเราแตกออกมาในลักษณะอย่างนี้ครับและตัวนี้ออกมาก็คือ 0.3 ครับ คอส 45 องศา ดังนั้นไอระยะของแนวแรง F sin 30 ที่เราต้องการมันคือ 0.4 และไปบวกกับ 0.3 sin 45 ก็ใส่เลยฮะมันคือ 0.3 sin ไอ้ 0.3 cos 45 ขออภัยครับพูดผิดนะครับ 0.3 cos 45 โอ้ sorry เนกะเนกะนะครับผม ใส่วงเล็บไว้โอเคนะได้มาแล้วตัวแรก ตัวต่อมาครับตัวต่อมาก็คือแรง F cos 30 ตัว F cos 30 นั้นกำลังทำให้วัตถุหมุนนะครับทำให้วัตถุหมุนในลักษณะที่เป็นทิศนะครับ ทิศตามเข็มนาฬิกาเลยได้เครื่องหมายลบออกมาก่อน แรงก็คือเป็น100เป็น300ครับเป็น300 300 cos นะครับ45อ้าวนะครับ cos 30นะครับ cos 30 องศาแล้วระยะอะไรครับระยะของแนวแรงระยะของแนวแรงก็กลายเป็นนี่ฮะก็คือระยะนี้ครับนี่ฮะ ก็คือระยะ 0.3 0.3 ไซน์45ครับทุกท่านครับ เมื่อทุกท่านรวมแรงกันออกรวมโมเมนต์ออกมาเสร็จแล้วกดเครื่องคิดเลขออกมาเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาว่า I ตัวนี้ออกมามีค่าเป็นบวกครับก็คือ 36.7 นิวตันเมตรถ้าออกมามีค่าเป็นบวกแสดงว่าโมเมนต์ลัพธ์ที่เราหาออกมาได้นั้นมีทิศตามที่เรากำหนดครับคือทิศทวนเข็มนาฬิกานั่นเองครับทุกท่านครับก็ขออภัยนะพูดผิดไซน์คอส34 5แต่ว่าก็คอนเซปต์ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้กับทุกท่านครับสำหรับข้อ 4 ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ไปเจอกันในข้อที่ 5สำหรับข้อ 4 สวัสดีครับ